สาวอุดรมาถึงป่าแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่เจอเห็ด เชฟเลยนะคะ เจอแต่เห็ดผึ้งขาลาย ก็ไม่กี่ดอกค่ะ เมื่อกี้ เจอคนต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วเขาก็มาเก็บเห็ดกับเพื่อนๆค่ะ ถามเขาว่ามีเห็ดไหม เขาบอกว่าไม่มีเห็ดเลย แม้กระทั่ง เห็ดผึ้งขาลายก็ไม่เจอนะคะ หมวกส้มนี่เจอหนึ่งดอกค่ะ ส่วนขาลายหมวกเทานี้เจออยู่ 4-5 ดอกค่ะ สาวอุดรก็เลยไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเอาให้น้องทากกินค่ะ เจอน้องทากที่ไหนนะคะ ก็เดินเดินเอาไปวางวางวางให้น้องเขานะคะ เผื่อเขาจะเดินแต่ละจุด มันก็ไกลมากๆค่ะ อันนี้สาวอุดรอยู่ในป่า อันนี้ขาออกนะคะ ขาออกค่ะ อยู่แถวทางรถไฟนะคะ และตอนนี้ก็เจอเต็นท์ค่ะ คนที่นอนอยู่นะคะ คงมาพักอาศัยอยู่ที่คงไม่มีบ้านนะคะ ตอนนี้สาวอุดรกำลังเดินออกนะคะ แล้วมาเจอเห็ดไข่หนึ่งดอกค่ะ เนี่ย เนี่ย เห็ดไข่ตุ่มๆหนึ่งดอกนะคะ ตอนนี้สาวอุดรกำลังเดินออกนะคะ เพราะว่าเจอคนที่นอนอยู่นี่ด้วยนะคะ เราต้องรีบออกจากป่าค่ะ ไม่งั้นมันอันตรายนะคะสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียว แล้วก็เจอ มาดามเมอร์ชิลนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เข้ามาเก็บเห็ดค่ะ อันนี้ก็ เริ่มกลับกันแล้วนะคะ คือบ่นแล้วไม่ได้เห็ดอะไรค่ะ ทุกคนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่มีเห็ดเลย แต่ของทุกปี เดือนนี้เห็ดเยอะนะคะ แต่เดือนที่แล้วแล้วเห็ดเยอะ ก็เดือนนี้อีกอะค่ะ ไม่มีเห็ดเลย นี่นะคะ คนมานอนกางเต็นท์ที่นี่ ไม่รู้ว่าใครนะคะ มานอนที่นี่ โอเคค่ะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีนะคะ